เจออีกแล้วค่ะ มาขอพระยาได้อีกเอง ยายอีก ใกล้ๆ กันจ้าทุกคน สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง สุผู้สุคน ยายเห็นเห็ดตับเลยจ้ะ เก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ มา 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 นี่จ้ะ นี่ เห็ดตับจ้ะ เห็ดตับ ภาษาเยอรมัน Wie heißt sie? นี่ค่ะ <laughs> เห็ดตับ เดี๋ยวยายสิปาดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ทางใน นั่นจ้ะ คือตับนี่แหละค่ะทุกคน รสชาติออกเปรี้ยวๆ เนาะจ้ะ ยายเคยกินค่ะ นี่ดอกน้อยเพิ่น อันนี้ทางนี้มัดเฒ่าจ้ะ มันๆ เดี๋ยวจะหาตัว นี่จ้ะ ย่านเพิ่นเน่าค่ะ ยายมาจอบเบิ่งอีก <laughs> นี่ค่ะ เอาเห็ดอันขวัญกระตาก่อนเนาะ นี่ค่ะ อย่าว่ายายเด้อ <laughs> โอ้ย เจอแล้วทุกคน โอ้ย โอ้ย สวยงามคักค่ะ นี่ สองตายายเพิ่นย่างเข้ามาบ่ฮอดเนาะจ้ะ หม่องนี้เนาะ ทุกคนเอ้ย ย่างผ่าน มันๆ ดอกหนึ่งต้องมีดอกสอง ดอกสาม ดอกสี่ ดอกห้าเนาะจ้ะเนาะ ขูดเอา นี่จ้ะ แล้วก็เมืออันนั้นอยู่เฮือนอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะ ทำความสะอาดที่บ้านอีกรอบจ้ะ โพดว่างามค่ะทุกคน โอ้ย อย่าว่ายายเด้อ ย่าง 2 ชั่วโมงแล้วจ้ะ พ้อดอกแรกค่ะ ตรงนี้ดอกสอง ดอกสาม สวยงามมากจ้ะทุกคน อย่าว่ายายเด้อ ยายขอโชว์หน่อยจ้ะ นี่ค่ะนี่ โอ้ย พ่อใหญ่ตาดีแล้วจ้า มาป่าใหม่ค่ะ <laughs> คนตาดีแล้วค่ะทุกคน ยายก็ถอดถุงมือแล้วเนาะจ้ะ ว้าว งาม โอ้ย อยู่หกๆ ก็เห็นค่ะ คุณ งามจ้ะ งามทุกคน คำจะหาก็ออกนั่น ยังบ่มีหยังมาต้องเลยจ้ะ โอ้ ติดเหลือง ซ่อมอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ นิดเดียว สวยงามมากค่ะ โอป้าตาดี Dankeschön. Liebe Gefunden noch. โอ้ย พ่อใหญ่ตาดีอีกแล้วจ้ะ ป๊าด เจออีกแล้วค่ะ โอ้ย ขออภัยเด้อ ยายดีใจแฮงจ้ะ เห็ดทางยายบ่หลายเนาะค่ะทุกคนเนาะ โอ้ย ดนๆ เห็นดอกหนึ่งค่ะ นี่จ้ะ เอา ใส่ถุงมือผิดข้างบ่พี่น้อง ขาด ถุงมือขาดจ้ะ เอา โอ้ย โทษที ตื่นเต้ว ตื่นเต้ว ปาดขาค่ะทุกคน เห็ดทางยายบ่หลายเนาะค่ะเนาะ กะโดนเห็นดอกหนึ่งจ้ะ ก็พอได้กินค่ะทุกคน ก็ดีใจเด้อค่ะเด้อ โอ้ เมือเบิ่งอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ เท่านั้นล่ะ ติดเหลืองนิดหน่อย นี่จ้ะ ได้มาเบิ่งอยู่บ้านอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ป๊าด ทุกคน สวยงามจ้ะ หาต่อค่ะ ทุกคนหาต่อ พ่อใหญ่ตาดี ปิดไว้ ปิดเชื้อไว้ โอ้ย นี่ค่ะ อยู่ใกล้ๆ กันเลยจ้ะ บางหนึ่งนี่ งามคักค่ะ ป๊าด ที่โทรฟ้าวปิดจ้ะ ปิดเสื้อเพิ่น ดอกงามค่ะทุกคน อย่าว่ายายเด้อ ยายค่อยๆ ตัดเอาค่ะทุกคน หั่น ยังมีให้เก็บอยู่ค่ะทุกคน ป่าหินเด่นเด้อค่ะเด้อ ป่าที่ยายมานี่ ป่าหินเด่น ที่ยายบอกทางหั่นล่ะจ้ะ อันย้อนไปเบิ่งคลิปหลังๆ เด้อจ้ะเด้อ ยายบอกทางมาอยู่เด้อจ้ะ ป่านี่หั่น เข้ามา เฮาก็เข้ามาเลิกๆ จักหน่อยก็พ้อดอกค่ะ ป่าเห็ด หาไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ พอได้เก็บ นี่ค่ะ งามจ้ะ สวยงามค่ะ ไปค่ะ หาต่อสิคำ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย โอ้ย ดอกอ่อนๆ สวยๆ จ้ะ เอาจ้ะ เอา เก็บไปตื่มกันเนาะค่ะเนาะ สวยๆ จ้ะ สวยงาม ขอไปก่อนเลยค่ะทุกคนเอ้ย นี่จ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย เอาได้บ่นี่ Ich guck mal erstmal. โอเค Oder lassen Sie hier.
Was sie da?
นี่จ้ะ ทุกคน เห็ดหยา Bisschen unten mit links. Geht das? จ้ะ จ้ะ นี่ นั่นค่ะ ข้างล่าง งามๆ เนาะ แต่ว่ายายมีหลายแล้วค่ะ ปีที่แล้วยายได้ไปเบิ่งซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ โอ้ เห็ดอันพิษจ้ะ Fliegenpilz Viel Glück. ดอกงาม ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พุ้นก็เห็ดพิษจ้ะ Moment. Hier, sieh. เห็นบ่จ้าทุกคน นี่ Viel Glück กระโพดกระเหลือค่ะ โอ้ย งามค่ะ งามแน่ เห็ดพิษเด้อจ้ะเด้อ Fliegenpilz ภาษาเยอรมัน ยายถ่ายอีกแล้ว ยายสะออนจ้ะ พ่อใหญ่ก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ งามบ่ค่ะ กินบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ยายถ่ายปันเบิ่งซื่อๆ เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ แพพินเนาะค่ะ แต่ตัวนี้บ่แม่นเด้อ แต่ และก็บ่แม่นฟันตะพินเนาะจ้ะ นี่ค่ะทุกคน เก็บแพพินนี่ให้ระวังตัวนี้นำเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ ขาสีชมพูเด้อค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นจุดแบบแพพินดอกจ้ะ แต่บ่ใช่พันตะพินเด้อค่ะเด้อ เห็ดตัวนี้เด้อ นี่ให้ระวังตัวนี้นำเนาะจ้ะ เป็นเกลือคือกัน นี่ค่ะ อย่าเก็บพลาดเด้อ ตัวนี้มีพิษจ้ะพี่น้อง อันนี้ยายเคยเห็นในหนังสือที่ยายศึกษาเนาะจ้ะ แต่จริงๆ เพิ่นว่ากินได้เนาะค่ะ แต่ยายก็ยังบ่ทันเคยกินเนาะค่ะ อย่าฟ้าวเก็บเนาะค่ะ ยายยังบ่เคยกินเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่ากินได้จ้ะ ยายเบิ่งในหนังสือตัวนี้จ้ะ เนาะค่ะเนาะ ขออภัยเด้อเห็ด นี่ค่ะ ยายถ่ายไปศึกษาเนาะจ้ะเนาะ นะ ออกหลายหลายพี่น้อง จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สู่ผู้สู่คน ยายก็พาเมือแล้วจ้ะ ย่างเบิดมื้อเบิดเว็น <laughs> เมาข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ไปเด้อ เมือเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแหน่เด้อจ้ะเด้อ นี่ล่ะค่ะผลงานมื้อนี้ค่ะ ได้สามสี่ดอกใหญ่ๆ ก็อิ่มเนาะจ้ะเนาะ เห็ดก็บ่หลาย ยายอยากบอกเด้อค่ะเด้อ สู่ผู้สู่คนเด้อ อันเห็ดทางยุโรปนี่ เบิ่งยูทูบแล้ว เมืองไทยเฮาอย่าเก็บกินเลยค่ะ ย้านมันบ่คือกันเนาะจ้ะพี่น้อง ย้านมันเห็ดคนละอย่าง จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ลมค่ะ ลมทุกคน เด้อ มาเด้อ